สวัสดีครับ วันนี้ก็มีลูกค้านะครับจาก อำเภอหนองพอกนะครับผมจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ได้มาซื้อเครื่องหยอดข้าวนะครับ ใส่รถไถนา นั่งขับนะครับรถไถนั่งขับ รถลูกค้าก็ประมาณ40แรงนะครับ ตัวนี้ ก็ นี่นะครับ เตรียมเอาขึ้นนะครับ ลูกค้ากำลังขับรถเข้ามานะครับ ด้านนอกครับ รุ่นนี้ก็หน้ากว้างอยู่ที่1เมตร30นะครับ เฮียบอกนะบัส1เมตร30ระหว่างห่างของขานะครับ จะอยู่ที่25เซนนะครับผม ความสูงจากพื้นก็ประมาณสัก60เซนนะครับ ตัวนี้ จานแบกลูกปืนก็ขนาด12นิ้วใหญ่ครับ
คือว่าถอยหลังเขาครับ
ไปหลังได้ครับลูกค้า
ของผมมันรถแรงเยอะมันเป็นไง
บอก
ครับผม
อ๋อได้เลยครับ บัตร
ได้อยู่ดอกได้อยู่ดอกพันเลยไปพุ่น
เล่พึ่งก็ได้ครับท่าน เอาสั่งก็ได้
เพราะว่ามัน รถเร็วซะเหลือเกินเดี๋ยว
โอ้ได้ครับบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
รถผมมันบ่เป็น power
ครับ เอาออกกัน
เฮ้ย
<laughs> เดี๋ยว
โอ้ต้องถามก่อนบอก
เอาออกกันครับ อะไรจับให้ก็ได้ นี่ครับลูกค้า ราคานี่21,000 บาทนะครับรุ่นนี้21,000 บาท6แถวจานคู่ลูกปืนนะครับ ด้านหลังครับหน้ากว้าง1เมตร30นะครับ ระหว่างห่างของขาอยู่ที่25เซนนะครับ
ลากออกมาดี
ครับ
ก็ไอ้หมุนออกมานี่ก็
นี่ครับในถังเราเจาะมาให้4รูนะครับ ส่วนจานที่แถมให้ก็จะเจาะมา6รูนะครับ ได้เลยครับเดี๋ยวเอานี่ออกครับ ป้าสิยกจังไหน ฮะบ่เอาออกก่อนหน่อยรถขึ้นไปก่อนไหม
ยกออกแต่งนี้ก็ได้ครับ นี่ยังไงนี่เดี๋ยวผมถอย
บอครับเอานี่ออกเลยบัสเอานี่ออกก่อน
ผมเลียนเลยไป
แล้วไล่ไปก่อน นะครับ ตอนนี้ก็เหลืออยู่2เครื่องนะครับ6แถวลูกปืนตอนนี้เหลืออยู่2เครื่องนะครับผม แต่ว่าสินค้าก็จะมาใหม่เรื่อยๆนะครับ มาเรื่อยๆครับ ลูกค้าจากหนองพอก101นะครับผม มารับเองถึงหน้าละถึงโกดังแล้วนะครับ ส่วนของเดินตามก็มีนะครับเดินตามก็มี6แถวนะครับ เดินตามก็มี6แถวจานคู่ลูกปืนนะครับราคา 14,000 บาทนะครับ เป็นจาน10นิ้วครับรุ่นนี้ ส่วนนี้ก็เป็น6แถวจานคู่บูทนะครับจานคู่บูทราคา 10,000 บาทนะครับ จานคู่บูท 10,000 บาท ขากระทู้ก็มีนะครับ นี่เป็น4แถว4แถว จาน ลูกปืนเดินตามนะครับ รุ่นนี้12,000นะครับ12,000ตัวนี้ก็ขากระทู้นี่8,000 บาทนะครับ เดินตาม ตรงนี้ขากระทู้สี่แถวขากระทู้นะครับถังเล็กนี่ สี่แถวขากระทู้ถังเล็กจะอยู่ที่ 6,000 บาทนะครับ6,000 บาท6แถวขากระทู้ถังเล็ก 7,000 บาทครับ อันนี้ก็เป็น6แถว6แถวตาเงานะครับ เดินตาม6แถวตาเงาเดินตามนะครับ ราคา10,000 บาทครับ 10,000 บาท พาดูสินค้าก่อน นี่นะครับ เดี๋ยวขึ้นรถลูกค้าครับ อันนี้นั่งขับนะครับ21,000 บาทนะครับผม เดี๋ยว ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับก็สามารถโทรสอบถามหรือว่าสั่งจองได้ครับที่เบอร์โทรศัพท์ 062-754-5665 094-469-9224 ครับ ทางร้านมีบริการจัดส่งให้ทั่วไทยเก็บเงินปลายทางนะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ